สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็คลิปนี้นะฮะ ผมพาเพื่อนๆนะนะ มาชมนวัตกรรมใหม่นะฮะ ที่มนุษย์ได้จัดสร้างขึ้นมานะครับ <laughs> ก็ที่เห็นอยู่บนรถนี้ก็เป็นปุ๋ยนะครับ แต่ผม ก็ลองดูนะฮะ ลองเรียกใช้บริการดู เปลี่ยนจากใช้คนหว่านเป็น ใช้โดรนหว่านแทนนะครับ จะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เรียกใช้บริการของ มาร์คโดรนเกษตรนะครับ นี่ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเฮียหนึ่งครับ เจ้าของรถดำนา เออเจ้าของรถหยอดข้าวนะครับตัวทีเจ้าของรถหยอดข้าวนาตมนะครับ ที่ได้ทำคลิปรีวิวไป ก็ตอนนี้ก็มาถึงแล้วฮะ ตอนนี้ กำลังบิน วัด พื้นที่อยู่นะครับ เพื่อที่จะ น่าจะเพื่อที่จะคำนวณนะ ว่าจะ หว่านยังไงนะครับ ตามระบบของเขานะครับ ตัวที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นตัว อ่าเป็น โดรน dji นะครับ รุ่น ที สามสิบ นะครับ ขนาดหกใบพัด ส่วนรายละเอียด ยังไม่รู้แน่ชัดนะ ว่า แบก น้ำหนักต่อเป้นะครับ จะอยู่ที่กี่กิโลนะครับ โหลดน้ำหนักได้กี่กิโลแม็กซิมัม ได้เท่าไหร่ยังไม่รู้นะฮะ ก็น้องเขาก็เพิ่งไปฉีดยามานะฮะ ก็นัดผมไว้ตอนนี้ก็สี่โมงเย็น ปกติหญ้าเยอะมากครับนาแปลงนี้ เพิ่ง เพิ่งหว่านปุ๋ยไป สามลูกครับยูเรียล้วน รอบนี้รอบที่สองฮะ ผมตัดใบไปแล้ว เหี้ยนไปแล้ว เดี๋ยวคุยกับน้องเขาแป๊บหนึ่งฮะ พี่ผสมมาแปดลูกนะ
แปดลูกใช่ไหมพี่
อ่า แปดห้าสี่สิบก็สี่ร้อยกิโล แปลงนี้ก็สิบเจ็ดไร่ครับหว่านหว่านปุ๋ยหนแรกไป หว่านปุ๋ยหนแรกไปสามลูกเองครับยูเรียล้วนนะฮะ แล้วก็แต่ปัญหาคือคุม คุม คุมหญ้าไม่ได้นะครับฉีดยาคุมไม่ได้เพราะช่วงนั้นเนี่ยคือฝนตกทุกวันนะครับ คือนัด นัดโดนฉีดยาคุมแล้วทีนี้ว่าฝนตกก็เลยยกเลิกไปเลย ก็เลยเดินตัดอันนี้ก็เหลือแค่กก ประหละประลายก็ปล่อยมันแต่แถบนู้น จากโซนนี้ก็ประมาณสิบไร่ฮะ สิบไร่ค่อนไปทางนู้นผมตัดคนเดียวเลยสองวันเสร็จเลย ตัดเช้าตัดเย็นตัดเช้าตัดเย็น ส่วนสูตรปุ๋ยที่ใช้ก็ เป็นยูเรียนะครับ กับสิบหกยี่สิบศูนย์ของกระต่ายนะครับ แค่นั้นเองแต่ผสมมาทั้งหมดแปดลูกนะครับ ก็ใช้ ทั้งหมด สูตรสามหนึ่งอะฮะ หมดไปทั้งหมดแปดลูก รอบสองก็จะอัดเยอะหน่อย ทีเดียวเลยหว่านสองรอบพอ ตอนนี้เครื่องปั่นไฟ ชาร์จแบต กำลังทำงานครับเข้าไปใกล้ไม่ได้มันจะไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไร เตียนไปแล้วตอนนี้นานาเตียนลงไปแล้ว <laughs> ตัดใบข้าวตัดไปได้สองวันแล้วครับ วันนี้วันที่สามก็ให้ข้าวพักฟื้นสักสองวันแล้ววันนี้ก็มากระทุ้งปุ๋ยเลย ไปแล้วครับ อ๋อไปตั้งหลักที่นู่นฮะ สุดนู่นเลยง่ายดี ถังหว่านจะใช้คนละถังกับถังเอ่อพ่นยานะครับ หมดแล้วเหรอ ไปแล้วครับกลับไปเติมปุ๋ยฮะ ได้ไปกลับแล้วก็ได้ไปอีกหน่อยหนึ่งครับ อัตราค่าบริการก็ไร่ละหกสิบบาทนะครับ ไร่ละหกสิบบาท เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะฮะเรารอชม มาแล้วครับปุ๋ยเป้ที่สองครับ ก็ริมคันไม่ค่อย ดูแล้วริมคันก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะ เพราะว่า จะเกรงๆว่า จะเข้าจะเลยคันนาเอาง่ายเกรงๆว่าจะเลยคันนาแต่ถึงนะครับถึงริมคันนะครับ นี่ร่องรอยปุ๋ยยังมีอยู่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาสูบน้ำเติม เนี่ยฮะร่องรอยปุ๋ยยังมีอยู่แต่บนคันนาก็มีนิดหน่อยเหมือนคนว่านั่นแหละ หมดแล้ว หมด ได้ไปกลับสองรอบครับ ได้ไปกลับแล้วก็ไปอีกครึ่งนาครับ ก็บินไปเติมปุ๋ย แต่ก็เร็วอยู่นะ หมดตรงไหนก็มาเริ่มตรงนั้นครับ มาแล้วเป้ที่สาม ข้าวต้นก็น้อยหนึ่ง ทำไม่น่าชื่นใจเลยหน้าต้นแทบทุกแปลงเลยฮะหน้าต้นผม แต่พอโดนปุ๋ยไป ก็ ดูดีขึ้นมาทันตาเลย <laughs> ทำข้าวหน้าต้นไม่ค่อยสวยครับไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นหน้าต้นเท่าไหร่ <coughs> อืม ปุ๋ยกระจายดี บินสูง ก็ท่านใดสนใจนะครับในละแวกใกล้เคียงเขตอำเภอเก้าเลี้ยวนะครับ ก็ลอง สนใจจะเอาโดรนไปหว่านปุ๋ยนะครับแทนกำลังคนก็ลองดูครับ ที่ผมไว้ใจ ลองใช้โดรนหว่านเพราะผมไปเห็นแปลงที่เขา ใช้โดรนหว่านใช้โดรนลำนี้แหละหว่านมาแล้วนะครับเสมอครับ เสมอกันดีไม่ไม่มีหนามีบางไม่มีเป็นหย่อมไม่มีอะไร ก็คือเสมอกันทั้งพื้นนะฮะ การ ก็เลยลองดูฮะเพราะว่าการหว่านมัน ก็อย่างว่าเนาะมันเป็นระบบ อัตโนมัติอะ มันก็ต้องเสมออยู่แล้ว ก็เลยลองดูครับแปลงนี้ อีกหน่อยแรงงานก็หายากครับหมดแล้ว แรงงานคนก็หายากก็ต้องหันมาพึ่ง พวกนี้กันซะมั่งชาวนาเรา <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะฮะ เอ่อ โดรนเกษตรนะครับ ผมก็เรียกใช้บริการโดรนเกษตรมาทำการหว่านปุ๋ยนะครับ ใช้ลองดูนะ ก็ลองดูแทน กำลังคนนะครับ เพราะว่าคนงาน หายากนะครับ หายากขึ้นทุกวัน ก็ลองดูฮะ เพราะว่าผมไปเห็นแปลงนาที่ใช้เจ้าโดรนตัวนี้หว่าน แล้ว ก็เสมอกันดีนะ ความ ความเขียวการกินปุ๋ยก็เสมอกันดี ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ